สวัสดีค่ะน้องปิงกับคุณแม่ทำอะไรกันอยู่คะ
วันนี้เป็นวันล้างรถค่ะ
<laughs>
มีเด็กดีช่วยค่ะ
น้องปิน โอ้เด็กดีช่วยป้าปากับคุณแม่ล้างรถคุณปินล้างรถป้าปาส่วนแม่ล้างรถคุณแม่ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหขัดใจเลยขัดใจเลยขัดใจเลย
เก่งไหมคะ
ทำไมเก่งจังเลยอะคะ
เก่งมากเลยค่ะ
รถป้าปาสีอะไรคะลูก
ดี
สีเกรรถคุณแม่สีอะไรคะ
ของแม่สีลาย
แม่สีอะไรลูก <laughs> ดูดีๆของรถคุณแม่สีอะไรคะ ไว้ เออรถป้าปาสีอะไร
ดี
เก่งมากโอเค ฟองน้ำสีอะไร
ว้าว
นี่ฟองน้ำสีอะไรนี่สีอะไร สี yellow แต่ไม่ yellow แล้วตอนนี้ดำแล้วนะครับ โอเค น้องปินขยันขัดมากเลยไปเปลี่ยนเปลี่ยนมุมบ้างเอามุมอื่นบ้างเอามุมอื่นบ้างไปขัดที่อื่นบ้างฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เออโอเคยกมาลากมา จุ่มลงไปเลย จุ่มไปเลยจุ่มไปเลย โอเคเอาถูเลยถูเลย โอ้โห
แกล้งคนก่อนนะ แกล้งสาดน้ำคนก่อนนะ
โอ้โหเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้เปียกอีกแล้ว
เลยอีกแล้ว
โอ้โห น้องปินทำไมขยันอย่างนี้เดี๋ยวก็ล้างจานช่วยแม่บ้างเดี๋ยวก็ล้างรถช่วยแม่บ้าง สุดยอดจริงๆเลยคนเนี้ย
อาปิน เออ ยกมาเลยค่ะ ยกมาเลยค่ะ ค่ะ ยกมาเลยค่ะ มาช่วยกันนะคะ อ๋อ ตักเอง ตักฟองก่อนค่ะ
อ่าตักมาตักมาไปทางไหนต่อ
ขัดด้านหน้าค่ะ
อ่าด้านหน้าค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
เป็นขาเป็นขาขัดแบบนี้ลูก ขัดแบบนี้ ขัดขัดขัด
โอเค
ขัดขัด
หูขยันมากเลย โตมาจะทำคา car care ป่ะลูก
car care ค่ะ ปินชา car care ค่ะ
อ๋อ ปินชานี่มีหลายอาชีพนะ มันเป็นเลี้ยงปลาบ้างอะไรบ้าง
มี ปลูกผักบ้าง
ปลูกผักบ้าง
ล้างรถบ้าง
เลี้ยงไรแดงบ้าง
ไม่เลย
อาชีพเยอะจริงๆเล่นหุ้นบ้าง ปินชาเจ้าของหลายอาชีพ อืมช่วยแม่จนเปียกหมดแล้ว
ใครเป็นคนเก่งยกมือให้ป๊าป๊าดูหน่อยได้ไหมคะ บอกพี่ขัดรถต้องทำแบบนี้ บอกพี่เด้อลูก
อ่ะขัดโชว์ขัดโชว์หน่อยขัดโชว์หน่อย
ขัดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะถูค่ะ
ดูแบบแม่
โอ้ยเก่งจังเลย
เออสูงสูงเลยถูสูงสูงเลย
เอาสูงสูงเลยนะคะ
เอาสูงสูงเลยค่ะ
เอาสูงได้ไหมคะถึงไหมคะ
โอเคค่ะ ถึงไหมลูกถึงไหม เออสูงสูงเลยโอเค น้องปิญชานี่ขยันจังเลยแฮะ ขยันไหมคะลูก
ขยันมากค่ะ
โอ้โห
แม่ทำอะไรอยากจะช่วยทุกอย่าง เก่งไหมคะ
โอ้โหจุ่มน้ำอีกเหรอคะลูก จุ่มน้ำยาเพิ่ม อันนี้เป็นสไลด์เฉยๆนะครับ ไม่มีอันตรายนะครับผม ล้างรถด้วยสไลด์ โอเค โอ้โห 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 สุดยอดเลย
ยอดเลย
แบบเมื่อกี้แบบว่าลากยาวมากเลย
<laughs>
เอาเติมอีกแล้วเหรอ
เติมเรื่อยๆค่ะ ฟองเยอะค่ะ
<laughs> ปินไอ้ขาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรคะ ฟอ ฟอง เออ ฟองสีอะไรคะลูก ฟองสีอะไรคะ ฟองสีไว้ โอเค โอ้ย ตั้งใจครับ ตั้งใจเนี่ย ระวังหน้าขมำมันลงกระมังเด้อ
เอาอะไรลูกตั้งใจเล่นฟอง
อืม เล่นฟองค่ะ ปาร์ตี้ฟองนมค่ะ
ปาร์ตี้ฟองนมเหรอคะ
โอ้โห ไม่มีฟองน้ำแล้วค่ะ เอามือลงเลยค่ะ
ละเลงล้วนๆ
โอ้โหโอ้โห โอเค bye bye ค่ะพี่ๆน้องปิณขอตัวไปล้างรถกับคุณแม่ต่อก่อนนะคะ ปิณฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งกิ๊งหน่อยเร็ว กิ้ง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 โอเค เจอกันคลิปหน้า bye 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 ก่อน bye bye ก่อน bye พี่ๆก่อน โอเค